มาต่อกันที่เรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ากันบ้างนะคะ ต้องยอมรับว่ามีเช่นกันในต่างประเทศ แล้วก็ล่าสุดนะคะมีการรับรองประสิทธิภาพการใช้งาน ด้วยการเดินทางรอบโลก ด้วยรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในเวลา 80 วัน เราจะไปติดตามความน่าสนใจในรายงานชิ้นนี้กันค่ะ
การเดินทางรอบโลกภายใน 80 วันด้วยการปั่นจักรยานหรือการขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่ แต่วิธีการเดินทางของนักศึกษาชาวดัชกลุ่มนี้ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับวงการ เพราะพวกเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่คิดค้นประดิษฐ์ขึ้นมาเอง ในการเดินทางสุดพิเศษเมื่อปลายปีที่ผ่านมา ทีมนักศึกษา 23 คนจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีเอนโดเวนในเนเธอร์แลนด์ ขับขี่มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Storm Wave ที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ไปรอบโลก และประสบความสำเร็จอย่างงดงาม โดยแต่ละวันจะขี่ประมาณ 500 กิโลเมตร และสลับสับเปลี่ยนคนขับและแบตเตอรี่กันทุกวัน จุดเด่นของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าคันนี้ก็คือการใช้แบตเตอรี่ระบบ modular ซึ่งประกอบด้วยแบตเตอรี่เดี่ยว 24 ก้อนมารวมเป็นแพ็คเดียวกัน หากใช้ทั้งหมดในคราวเดียวก็จะสามารถขับขี่ได้ 400 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง แต่การเดินทางรอบนี้ต้องขี่รถในระยะทางไกลกว่านั้น จึงจำเป็นต้องถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ที่หมดไฟแล้วออก แล้วใส่ก้อนใหม่เข้าไปแทน นักศึกษาเจ้าของผลงานมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารุ่นพิเศษนี้ยังบอกด้วยว่า เมื่อเจอถนนที่สภาพไม่ดี เช่นในอุซเบกิสถานและเติร์กเมนิสถาน ซึ่งอยู่ในเอเชียกลาง พวกเขาก็จะเอาแบตเตอรี่ประมาณจำนวนครึ่งหนึ่งออก ทำให้รถเบาขึ้น ลดระดับศูนย์ถ่วงให้ต่ำลง ช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายขึ้น นอกจากระบบแบตเตอรี่ที่ไม่เหมือนใครแล้ว มอเตอร์ไซค์ Storm Wave ยังมีเกียร์กระปุก ทำให้เร่งความเร็วได้ดีกว่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าทั่วไป และทรงตัวได้ดีแม้แต่เวลาที่ขับขี่เร็วอีกด้วย คนขับขี่มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้บอกว่าคนทั่วไปมักจะเข้าใจผิดๆว่ารถไฟฟ้าจะขับขี่เร็วไม่ได้ หรือไม่ก็ขับได้แต่ไม่ไกลนัก แต่สำหรับมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ใช้เวลาเพียง 5 วินาที ก็จะสามารถเร่งความเร็วจาก0ขึ้นไปถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ และอาจขับขี่ได้เร็วมากกว่านี้อีก หากเปลี่ยนสเปคบางอย่างเพิ่มเติม นักศึกษากลุ่มนี้บอกว่าวันนี้พวกเขาได้พิสูจน์และแสดงให้โลกเห็นแล้วว่า การเดินทางระยะไกลด้วยพาหนะที่ใช้ไฟฟ้าเป็นไปได้และเจ๋งอีกต่างหาก Smart Biz เศรษฐกิจติดจอรายงาน